ไปแล้วก็เช็คไปเรื่อยว่าใกล้กี่เมตรถึงจะถึงตัวผู้คนที่เขาอยู่ในจุดศูนย์กลาง center ได้ ก็พยายามทำแล้วก็ต้องเปลี่ยนทำงานชั่วโมงหนึ่งก็ต้องเปลี่ยนเพราะคนมันร้อนมาก เขาก็ต้องเปลี่ยนลงมา แล้วก็เอาคนใหม่ขึ้นไปเปลี่ยนลงมาเอาคนใหม่ขึ้นไปแล้วพื้นที่การทำงานมันแคบมาก
เป้าหมายนี่หมายถึงว่าพอ เขาเรียกว่าเคลียร์เศษซากทั้งหมดลงมาแล้วอะช่วงชั้นไหนคะที่เป็นเป้าหมายหลักนะคะที่คาดว่าจะ
ตอนนี้เรายังบอกไม่ได้เลยว่าเป้าหมายชั้นไหนอะไรยังไงนะครับเพราะว่าถ้าเราอยากรู้เหมือนกันแต่เห็นที่พวกน้องๆคงได้เห็นแล้วนะครับที่มันเป็นจุดรวมกัน
อ่าใช่ใช่ คือตรงนั้นทั้งหมดเลย
คือใช่ครับแต่ตรงนั้นคือทั้งหมดแต่เราไม่รู้ว่าพื้นที่ตอนนี้ที่เขากำลังทำงานอยู่เนี่ยแล้วก็ลึกลงไปข้างล่างเนี่ยมันกี่เมตรมันกี่ชั้นกันแต่คิดว่าน่าจะลึกอยู่
ค่ะ
แต่บางชั้นก็ยังมีเคสดำอยู่บางชั้นที่เขาเจอนะก็ยังมีเคสดำ
เห็นบอกว่าเท่าที่สแกนนี่มี
ประมาณนะที่เขาแจ้งมานะครับ
พี่ไทยคะถ้าวัดจากโซน A B C D ไอจุดที่เราเจอเป็นจุดจุดจุดเนี่ยมันอยู่ในโซนพื้นที่ A B C หรือเปล่า
มัน ที่ไทยดูนะ น่าจะอยู่ตรง A บวก B A บวก B ตรงนั้นอาจเยอะที่สุด A บวก B แต่ตรง A บวก B นั้นนะมันเป็น ที่มันเหมือนกับโดมิโนใหญ่ที่สุดแล้วจะมีเหมือนกับสามเหลี่ยมสู้ชีวิตที่มันปะทะกันอยู่ มันก็เลยคืออาจจะรวมกันอยู่ตรง แต่ถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าเกิดไม่เป็นสามเหลี่ยมสู้ชีวิตจริงๆที่มันมีพานคาดออกมาแล้วก็ลบทับกันแล้วเป็นสามเหลี่ยมในช่วงตรงสามเหลี่ยมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ประชาชนหรือว่าคนงานเนี่ยอาจจะมารวมกันอยู่ตรงนั้น
ค่ะ
ถ้าโชคดีในนั้นมีน้ำมีอะไรต่างๆที่เขาเคย
ค่ะ
เพื่อจะเอาไว้ดื่มไว้กินคาดว่า น่าจะมีชีวิตอยู่ได้อีกระยะหนึ่งถ้าเราโชคดีนะ ก็ขอภาวนาให้เป็นอย่างนั้น
เนยถามเพิ่มเติมค่ะว่าภาพที่เราเห็นณตอนนี้ที่เป็นจุดๆอะภาพที่ถ่ายออกมาณขณะตอนแรกเนี่ยเป็นภาพเคลื่อนไหวหรือมันเห็นแค่เป็นภาพนิ่งๆคะ
เห็นภาพนิ่งๆครับไม่มีใครสตรองไม่มีใครแบบยกแขนยกขาหรือเคลื่อนไหวเป็นแค่สัญญาณว่าคือมีกลุ่มคน คิดว่าน่าจะเป็นกลุ่มคนนั่นแหละเพราะว่าเขาสโคปออกมาดูแล้วเนี่ยเป็นจุดๆๆคือตรงนั้นกลุ่มคนแต่เราเขาไม่เห็นว่าการเคลื่อนไหวหรือว่าเห็นการขยับของหัวใจ แต่การขยับของหัวใจเขาก็บอกแล้วว่าบางที อาจจะ พองขึ้นมา อืดและพองขึ้นมา ด้านร่างกายก็มีอากาศ ฟอสขึ้นมา ฟื้นขึ้นมา
แล้วจริงๆไอ้เครื่องเนี้ยมันแสดงเห็นได้ขนาดที่ว่ามีอะไรเคลื่อนไหวไหมคะพี่
สแกนถ้ามีฮะมีถ้าเกิดว่ามันใกล้ถ้าเกิดมันใกล้ระยะประมาณสัก3 4 5 เมตรอย่างเงี้ย เขาสามารถจะรับรู้ได้เลยว่าการเคลื่อนไหวอะไรยังไงยกแข้งยกขายกมือเข้าได้หมด แต่ตรงนี้มันไกลมากมันไกลมากมันก็แค่รับรู้เพียงแค่ตรงนี้
ค่ะที่ในฐานะตอนนี้ค่ะมีเจ้าหน้าที่ที่เจอร่างของใน เคสดำหรือว่าที่กำลังทำการช่วยเหลืออยู่ไหมนะตอนนี้ที่เจ้าหน้าที่
ใช่ครับตอนนี้กำลังช่วยเหลือ
มีอยู่ประมาณกี่
ตอนนี้นะฮะที่เขาบอกอยู่มีอยู่2รายมี2เคสดำนะฮะมี2รายตอนนี้เจ้าหน้าที่มูลที่ร่วมกตัญญู เตรียมพร้อมแล้วที่จะขึ้นไปนำร่างลงมาแต่จะใช้เวลาอีกเท่าไหร่ไม่ทราบแต่ตอนนี้คือมันมีอยู่เคสที่ผมเอาผ้าขึ้นไปถึงเนี่ยตอนวันแรกเลย ที่ ออกมาครึ่งตัว ณตอนนี้คือไม่มี คือเหลือแต่ไอ้นี่แล้วอ่ะอยากจะเอาเขาออกมาแต่วันแรกยังตอนนี้ยังไม่ได้ออก โดนปูนทับอยู่ คือมองด้วยสายตาได้เป็นคนเลยห้อยลงมา
ที่เห็นมันเป็นส่วนล่างหรือส่วนบน
ส่วนบนฮะมีศีรษะมีแขนมีอะไรแต่โดนทับประมาณครึ่งตรงด้านหลังแต่ห้อยอยู่ตรงนั้นนะ ห้อยอยู่เนี่ยวันนี้วันที่5นะที่ห้อยอยู่
ตรงนั้นโซนไหนอะ
โซนดี
ยังออกมา
ดีเนี่ยมองเข้าไปตรงเนี้ยถ้ามองเอากล้องซูมไปน่าจะเห็น เนี่ยเอากล้องซูมไปน่าจะเห็น
มันเป็นเสาเหรอคะพี่ชิ้นส่วนของเสาเหรอ ที่
เป็นแผ่นปูนทับ แล้วก็พี่ก็เอาเห็นมันกลัวเดี๋ยวมันจะเศษอวัยวะมันจะไหลลงมาเวลาพี่ก็เลยเอาผ้าขาวเนี่ยไปคลุมเอาไว้แล้วผ้าขาวตอนนี้ก็เปิดไปด้วยน้ำเลือดน้ำเหลืองอะไรไหลลงมา
ที่เรายกแผ่นปูนออกไม่ได้เพราะอะไรอะคะ
คือเขาก็บอกว่าข้างในทำงาน ที่พยายามที่จะบอกให้รถเครนเนี่ยส่งพี่ขึ้นไปแล้วจะไปแยกไอ้ตัวที่มันทับหลังเขาอยู่เพื่อจะเอาร่างเขาออกเขาบอกว่าทำไม่ได้เพราะมันอยู่บนเกือบบนสุด กลัวดินข้างบนมันจะสไลด์ลงมา เขาก็กลัวรถเครนเขากลัวมันสไลด์ลงมาเลยก็ต้องปล่อยเขาอยู่ตรงนั้นก่อน
อย่างนั้นแสดงว่าที่เรารู้อยู่ตอนนี้ที่ออกมา ก็มี3เคสถูกไหมคะ
ใช่ครับ
อย่างเคสที่พี่แพ้บอกมาผู้ชาย
ผู้ชายเป็นผู้ชาย ตอนนี้ไม่มีผมแล้วเหลือแต่หัวกะโหลก ใช่ครับเพราะมันหลุด
สี่กับหลานกับเลน
อ๋อสี่คนบอกอยู่นี่
เลน
บอกอยู่วัดได้ก็อยู่วัดหนองบัวลำพูบอกอยู่วัดหนองบัวลำพูบอกอำเภอหยังใหญ่
อำเภอสุวรรณคูหา
อ๋ออำเภอสุวรรณคูหาบอกอ๋อครับ มีเจ้าคนก่อนมีเจ้าคนก่อนใช่ไหม
สี่จ้ะ
สี่
หลานเลนลูกสาว
หลานเหลนสี่คนเลย
จ้ะ
อ๋อครับครับ ครับครับ กำลังใจได้แม่เด้อ
คุณค่ะ
ครับอำเภอ สุวรรณคูหานะครับ แม่ สี่คน ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้พี่หนุ่มอยู่กับหัวหน้างานนะครับนี่เป็นชาวเมียนมาป่ะ ชาวเมียนมาเนาะนี่ชาวเมียนมาอยู่กับหัวหน้างาน ที่มีลูกน้องติดอยู่ข้างในสี่คนใช่ไหม
ใช่
มีผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชายสี่
อ๋อทั้งผู้ชายเลยใช่ไหมสี่คนเขาทำหน้าที่อะไร เป็นช่างไฟคือกำลัง
เดินท่อไฟ
เดินท่อไฟอยู่ อันนี้อยู่ประเทศเมียนมาอันนี้เป็นหัวหน้างาน คือ รับจาก
บริษัท
นายจ้างมันของบริษัทเนาะ
ไม่ใช่เนี่ยผมกินรายวันนะผม
อ๋อกินรายวันอ๋ออันนี้
วันนี้ไทยอันนี้ไทยให้วันนี้ผ
อืม
มจะไปที่ไหนผมไปจ้างไปบอกเขาว่าจะเอาห้องงานไม่ใช่ไหมเดี๋ยวผมไป
อืม
จะเป็นเดือน2 เดือนเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อคือรับมางานไหนอะไรยังไงที่ไหนเราก็จะไปคือเดินท่อ
ใช่ ใช่เลยพอพูด
เจาะแล้วก็ท่อแล้วก็ร้อย
เลยสายเลย
สายด้วยโอ้โหฝีมือเนี่ย
ใช่
นี่ได้เรียนมาไหมตอนนั้น
ไม่เรียนมา
เราประสบการณ์เลย
ประสบการณ์นี่ 10 ปีทำไฟมา10 ปี
โอ้ 10 ปีแล้วเหรอ
ใช่
อยู่นี่นะ
ผมอยู่นี่28 ปี
อยู่ให้28 ปีเกือบ30 ปีเลยนะ โอ้ทั้งหมดมีลูกน้องกี่คน
ตัวนี้
ที่สายงาน
ธรรมดาตัวนี้ผมมาการนี่ ห้องโพ3อนุ4 7คนผมมาทุกวันเลย7คน
7 คน อ๋อมาที่นี่7 คนทุกวัน
ใช่ทุกวัน
อ๋อที่นี่นะสายงานที่นี่7 คน
ใช่ผมมา
แต่ว่า น้องออกมาได้
ไม่ใช่
วันนั้นออกมาได้ไหม
วันนี้ผมไม่มา
อ๋อมันไม่ได้มา
ใช่
อืม
โพอันนี้ผมไปงานนอกไง
อืม
งานนอกนี่ผมออกไป 2คนที่ผมอีกคนนึงเป็น3คน
อ๋อ เอ อไปงานนอก
ใช่
3 คน3 4 7 7 คนที่นี่อยู่4 คนคือแบ่งงานที่นี่4 คนคืองานภายในละตอนเนี้ย
ใช่
คือรับเหมาทางเป็นท่อไฟเดินท่อเดินอย่างนี้นะ
ใช่ใช่ทุกอย่างเป็นเรื่องเกี่ยวไฟทุกอย่างเป็นพวก
เกี่ยวไฟทุกอย่าง
อย่างพวกอารามพวกกล้องพวกคมพวกอะไรทุกอย่างเลย
อ๋อ โอ้โหประสบการณ์เนี่ย มาอยู่นี่เกือบ30 ปี แล้วครอบครัว
ทุกวันได้คนไทย
แน่ๆได้สาวไทยด้วย <laughs> แน่นอนอยู่เมืองอะไรพม่าเมืองอะไร
มาผ่านเนี่ยอันนี้ไปที่แม่สอดเลย
อ๋อทางลงทางแม่สอดเนี่ยนะอ๋อทางแม่สอดใกล้กว่านะ
แม่สอดแม่วดีผ่านเนี่ย
อ๋อโอ้ สี่คนที่นี่ ผู้ชายหมดแต่ว่าวันนั้นเราออกไปงานนอกอีก
ใช่ ใช่
3ใช่ไหม แล้วก็แบ่งงานไปที่นี่คือถ้าเรามีงานเราก็ต้องแบ่งกันอยู่แล้วล่ะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่อันนี้ที่นี่ผมมาได้ประมาณสัก15 วัน
15 วัน
ใช่
ก็มาเกิดเหตุ
อันนี้ไม่ใช่ ที่นี่อยู่1 เดือนนึงแล้ว
อ๋อถึงเดือนหนึ่งแล้ว
ไม่ใช่นั่นเนี่ยโพอันนี้โพไปทำงานไงผมมากัน7คนไง
อืม อืมอืม อ่าอ่าอ่า
ทุกวันไง
ทุกวัน
ใช่อันนี้พวกผมนี่หยุดวันอาทิตย์วันนึง
อืม อืม วันหนึ่งวันอาทิตย์
ใช่ที่เหลือนี่6 วันเนี่ยมาทุกวัน
มาทุกวันอ๋อพอดีวันนั้นมีงานอีกที่หนึ่งเราก็แบ่งไปอีกที่หนึ่ง3แล้วก็มาอยู่ที่นี่4มึงอยู่ที่นี่นะมึงทำตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะ
ใช่ ใช่ ใช่
ใช่ไหมก็แบ่งงานมอบงานให้เรียบร้อยแล้วกันเถอะ
ใช่ใช่
อ๋อแล้วก็มอบงานที่นี่แล้วก็เราไปที่นู่นแล้วเราไม่ได้อยู่
ไม่อยู่
ที่นี่เนาะถ้าอยู่ที่นี่ก็ โอ้แย่เนาะ
ไม่เหลือ
แล้วแจ้งทางครอบครัวเขาทราบหรือยัง
แจ้งหมดเลย
ทราบ แจ้งแล้วนะแจ้งหมดแล้วเนาะ
แจ้งหมดแล้วเนี่ยผมไปแจ้งความแจ้งอะไรให้ทุกอย่างแล้วพี่
ในนั้นดูหน้าตาเขาที่มีไหมมีหน้าตาเพื่อนๆไหม
มี
ในโชว์นิดนึง แสดงความเสียใจด้วย ท่านผู้ชมครับดูอยู่คลิปนะครับพี่หนุ่มสัมภาษณ์อันนี้เป็นหัวหน้างานนะหัวหน้างานรับจากบริษัทในทีหนึ่ง นะฮะก็วันนั้น เขาแบ่งงานกันนะฮะทางหัวหน้างานเข้าไปอยู่อีกงานไซต์งานหนึ่งอีก3 คนใช่ไหมฮะ เพราะมันจะเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวนะ เนี่ยเห็นอยู่นะ เนี่ยนี่4 คนใช่ไหมอันนี้4 คนนี่4 คนนะที่อยู่ข้างในนะครับท่านผู้ชม เนี่ย4 คนนะที่อยู่ข้างใน ชัดๆนะนี่4 คนนะ อยู่ข้างในตอนนี้หัวหน้างานเขานั่งอยู่กับพี่หนุ่มนะ นั่งอยู่กับพี่หนุ่มเห็นไหม ตอนนั้นเขาแบ่งงานกันไปที่นู่น3ใช่ไหมฮะแล้วให้4 คนเนี่ยมาทำงานที่นี่ ทำงานที่นี่ เขาจะมาทุกวันครับทำงานทุกวันที่นี่ ทำงานทุกวัน เดี๋ยววันเกิดเหตุเป็นวันจันทร์
ไม่ใช่วันศุกร์
ไปวันศุกร์นะ
วันศุกร์
วันศุกร์วันศุกร์
อันนี้
วันศุกร์
วันศุกร์ตอนเช้านี่บอกแล้ววันเสาร์นี่ผมให้หยุด
วันศุกร์
วันเสาร์ผมให้หยุด
อ๋อบอกให้หยุดแล้ว
ใช่วันเสาร์นี่หยุด
อ๋อ
ธรรมดาส่วนวันเสาร์นี่พวกผมมาทุกวันใช่ไหม
ครับ
หยุดวันเสาร์หยุดยังไงเนี่ยปิงก่อนไงวันศุกร์ วันเดียว ครับ
โอ้มาอยู่นี่เกือบ30 ปีนะครับท่านผู้ชมครับ เกือบ30 ปีนะฮะไม่ใช่น้อยนะพูดไทยได้แจ๋วเลยฮะ คือเรื่องงานเนี่ยเรื่องไฟฟ้าเนี่ยทุกระบบ ทุกอย่างเรื่องไฟฟ้าในอาคาร
ใช่ พวกโรงแรมพวกนี้ทำหมด
ในหมู่บ้านในอาคารแม้กระทั่งที่เป็นงานไฟฟ้า เขาจะรับเหมาทำทั้งหมด อ๋อครับ วันนี้ก็พักอยู่ที่ไหนนะ
โลกู
เจริญกรุงเจริญกรุงนะฮะพักอยู่แถวเจริญกรุง อันนี้ก็มาทุกวันใช่ไหมมาที่นี่มาทุกวันที่นี่นะมาดูทุกวันเนาะ
มาทุกวัน 5 วันแล้วเข้ามา
ตั้งแต่วันนึงเลยนี่วันที่ 5เนาะ
ใช่เอาไว้นะ
ต้องมาติดตามเพื่อนตลอดเนาะเดี๋ยวมีความหวังอันนี้แจ้งชื่อแจ้งอะไรกับทีมงานเรียบร้อยแล้วเนาะ
แจ้งหมดแล้ว
โอเค เดี๋ยวเขายังไงก็ความคืบหน้ายังไงก็ค่อยว่ากันตรงนั้นเดี๋ยวเขาจะมีค่าเยียวยาให้อะไรให้ก็ว่ากัน แล้วทางครอบครัวเขาเดินทางมาไหม
มาไม่ได้เลย
แล้วมาอยู่ที่นี่เนี่ยจะกลับบ้านกี่ครั้งแล้วกลับที่พม่า
ไม่ได้กลับจริงๆใช่ไหมพ่อประสบการณ์ให้พ่อแม่ อย่างเดียว
ถามส่งทางไหนส่งยังไง
อันนี้สุดท้ายไหนมีที่ส่งมีอยู่
โอเค
อันนี้คล้ายๆว่านี่อันนี้
ถ้า อืม
ผมไม่รู้ว่า เราได้มีหมายเลขบัญชีใช่ไหมพี่
อืม
อันนี้อุปไปโน่นทีนึงอันนี้อุปไปให้เขาอีกทีอย่างเงี้ยพี่
อืม อืมอืมอืม
ผมไม่รู้ว่าเขาพูดยังไงนะ
อ
เรานี่อันนี้เราพ่อหมายเลขบัญชีเขาเนี่ยเราไปให้เขา
ื ม ใช่ใช่ใช่ โอเคโอเคเขามีรู้จักกันรู้จักกันอยู่
ใช่พี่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 
ให้กำลังใจนะครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะ เดี๋ยวพี่หนุ่มไลฟ์นี้ขอจบไปนี้ก่อนนะครับ สั้นๆนะฮะเดี๋ยวมันร้อนมากนะเดี๋ยวพักก่อนนะมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวก็จะมารายงานให้ทราบอีกครั้งหนึ่งก็ติดสถานการณ์กันไปด้วยกันครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ